อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่
ครับครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะแบบเขาเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ย
จริงๆเราถ้ามีเรามีกลุ่มใหญ่อะนะถ้าสมมตินะที่ไม่รู้มีกลุ่มใหญ่เปล่า
กลุ่มใหญ่หมายถึงกลุ่มซึมเศร้า
ซัก เออ
นี่มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง
เออน่าดึงเขาเข้าเลยไหม
อยากให้พลอยเอาเข้า
เอาเฉพาะเข้ากลุ่มใหญ่ไปเลย
เพราะว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะ ไปดูดิ ต้องให้มี เข้ากลุ่มสองนะ ไม่หรอกประเด็นคือถ้าผมพาเข้าเลยเดี๋ยวเขาจะไม่รู้กันว่าแบบคนที่เป็นแอดมินเขาจะไม่รู้ว่า ใคร ใช่ผมว่าไม่ได้ดูแล
ใส่หมวกให้อาจารย์มาสั้น ไม่ใช่ผมหมายถึงนะพูดในไลฟ์สดครับ ใส่ได้ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะใส่เหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้
ไม่มีคนส่งปลาวาฬมาเลยอะอยาก skinhead อ่ะลืม อยากตัด skinhead อ่ะถ้าใส่ คนส่งปลาวาฬให้จะตัด skinhead
สวรรค์อาจารย์แบบว่าเฉลิมชัยอ่ะ
มีแต่ปลาซิวปลาสร้อย
อาจารย์ลงแล้ว
เนี่ยก็เลยว่าจะไปตัดเนี่ยเสียทีละ200-300เนี่ย
จ๋า
ถ้ามีคนส่งปลาวาฬมาจะไปตัดอ่ะ skinhead ไม่โลภไม่โลภไม่โลภ ขอเลขก่อนว่าสั้น มาบรรยายงานศพหมอเปล่าครับมางานบวชได้ขมะ
เป็นไงอยากเจ้าแม่
ไม่เข้าข้างในเหรอ มาถ่ายรูปแล้วกลับ ไม่ได้มาอยู่ฟังใช่ไหม
ทำไมไม่มาล่ะครับ คุณโห คุณโหทำไมไม่มาล่ะ งานใหญ่มากเลย จริงนะเนี่ย ใครส่ง skinhead ใครส่งปลาวาฬให้นะ จะไปตัด skinhead เลย ก่อนส่งอะบอกด้วยนะจะแคปรูป
ไปอยู่แล้ว
สวัสดีจ้าทูเฟสเรื่องเงียบ
เออ
เลยอย่าเลยนะทรงนี้อะดีแล้วนะ ใช่
ถ่ายตอนนอกของยืนตรงอ้วน
ใช่ครับอาจารย์แล้วครับ ไป
รับแขก
หนึ่งสองสามครับ
ถ่ายตรงอ้วนว่ะ จะแก้ที่ลูกต้องแก้ที่ตัวปะวะ
ก็นั่งดูอาจารย์อย่าง
เลิกกินก่อน
อาจารย์เอาเลยครับ
ทิชชู่ไปไหม
เอาไปก็ได้
ห้องน้ำใช่ไหมครับอาจารย์
พี่ลองนั่งด้วยนะ ก็ได้นี่เลยไป เดี๋ยวไปดูเดินไปดูอาจารย์จะพาทัวร์เปรต
สังขารงาน พี่หมีห้ามร้องไห้นะ
พาไปเลย นะคะ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
พี่รอนี่นะ เข้ามาแล้วนะ
ทนายไหนอะ
แล้วก็สายมือ
ทนายไหนอ่ะ
อันนี้ภาพจริงเลย
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
มันดูเหมือนตัดฉากเลยนะ
ไม่เลยค่ะ
แต่อันนี้จริงก็ดูออก แต่ที่จริงไม่น่าเป็นขาวดำน่าจะเป็นสี ไม่ได้แล้วไม่ได้อันนี้ถ้าไลฟ์ปิวเลยนะ
เมื่อกี้เห็นว่าพี่
อะไรเนี่ยเรียบร้อยเลย
โอ้ย
จากอะไรอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สังขารร่างกายต้องตายเป็นผีอยู่ในโลกนี้ไม่มีแก่นสาร
Avete i capelli?
ทรัพย์สินเงินทองเป็นของสาธารไม่ใช่ของท่าน
No,
ลูกหลานต้องลา
Gatto.
อย่ามัวประมาทโอกาสยังมี อย่าหลงโล กีจะมีปัญหา
C'è il gatto.
โลกนี้แท้จริงเป็นสิ่งมายา เป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าจีรัง สังขารทั้งสังขารร่างกายอยู่ไม่กี่ปีก็ตายเป็นผีไม่มีความหวัง ก็อาจารย์พูดถึงรูปแบบนี้สวยนะ ถ้าอย่างนี้นะ ได้รูปเดียวจบเลย เนาะอาจารย์ ครับ ข้าวสุภะ ล็อกรถด้วยนะ
Il gatto bello.
กุญแจรถอ่ะแหลม เปิดรถให้หน่อย ถึงนานแล้วจ้า ถึงจะกินข้าวแล้วจ้า ใครยังไม่เห็นทะเบียนรถ มาเต็มตัว ลุย